ชีวิตของดาราเกาหลีคนนี้พลิกผันไปอย่างไรหลังจากถูกตัดสินว่ายักยอกเงินมหาศาลเพื่อลงทุนคริปโต นี่คือเรื่องราวที่ทำให้หลายคนตกใจและสงสัยในความยุติธรรมของระบบกฎหมาย แต่ก่อนที่เราจะเจาะลึกเข้าไปมาดูกันว่าการตัดสินใจครั้งนี้ส่งผลกระทบต่อฮวังจองอึมนักแสดงสาวชื่อดังอย่างไรบ้าง และทำไมเรื่องนี้ถึงน่าสนใจขนาดนี้ เมื่อวันที่ 4 ตุลาคมที่ผ่านมาศาลได้ตัดสินให้นักแสดงสาวฮวังจองอึมต้องจำคุกเป็นเวลา 2 ปี แต่ให้รอลงอาญา หรือที่เรียกว่าการรอลงโทษ ซึ่งหมายถึงเธอไม่ต้องเข้าคุกทันที แต่ต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขบางอย่างเป็นระยะเวลา 4 ปี ในคดีที่เธอถูกกล่าวหาว่ายักยอกทรัพย์สินมูลค่าประมาณ 4.3 พันล้านวอน ซึ่งคิดเป็นเงินไทยประมาณ 99 ล้านบาท จากบริษัทของตัวเอง เพื่อนำไปใช้ในการลงทุนสกุลเงินดิจิทัล หรือคริปโตเคอเรนซีและวัตถุประสงค์ส่วนตัวอื่นๆ แต่ที่นี่คือจุดที่เรื่องเริ่มน่าสนใจ ทั้งฝ่ายของฮวังจองอึมและอัยการไม่ได้ ข้อยื่นอุทธรณ์ใดๆ เลยทำให้คำพิพากษาของศาลชั้นต้นนี้มีผลบังคับใช้อย่างเป็นทางการทันที ศาลได้อธิบายเหตุผลในการให้รอลงอาญาว่าแม้ว่าการกระทำของเธอจะถือเป็นความผิดที่ร้ายแรง เพราะเป็นการยักยอกเงินของบริษัทไปใช้ในทางที่ผิด แต่ศาลก็ได้พิจารณาถึงข้อเท็จจริงที่สำคัญ 2 ประการ ประการแรก เธอได้ชดใช้เงินที่ยักยอกไปคืนให้กับบริษัทเต็มจำนวนแล้ว และประการที่ 2 ไม่มีผู้เสียหายภายนอก เพราะบริษัทนั้นเป็นของเธอแต่เพียงผู้เดียว เธอถือหุ้น 100% เพื่อให้ผู้เริ่มต้นเข้าใจง่ายขึ้นยักยอกทรัพย์คือการนำทรัพย์สินของผู้อื่นไปใช้โดยมิชอบ ซึ่งในกรณีนี้แม้จะเป็นบริษัทของเธอเอง แต่กฎหมายยังถือว่าผิดเพราะ เงินนั้นเป็นทรัพย์สินของนิติบุคคลไม่ใช่ของเธอส่วนตัวโดยตรง และการลงทุนคริปโตก็เป็นเรื่องเสี่ยงสูง เพราะมูลค่าของมันผันผวนมากอาจทำให้เงินหายไปในพริบตาได้ ย้อนกลับไปเมื่อต้นปี 2025 มีรายงานข่าวว่าฮวังจองอึมถูกฟ้องในคดีนี้ ซึ่งเริ่มต้นจากการตรวจสอบในเดือนกรกฎาคมปี 2022 ที่พบว่าเธอได้โอนเงินกู้จำนวน 700 ล้านวอนจากบริษัทต้นสังกัดของเธอเองชื่อฮามินจองเอนเตอร์เทนเมนต์ที่เธอถือหุ้นทั้งหมดเข้าบัญชีส่วนตัว เพื่อนำไปลงทุนในคริปโตจากนั้นก็มีการเปิดเผยว่าจริงๆ แล้วเธอยักยอกเงินรวมทั้งหมด 4,340 ล้านวอน หรือประมาณ 99,820,000 บาทไทย จนถึงเดือนตุลาคมของปีเดียวกันในจำนวนนี้มีเงินประมาณ 4,200 ล้านวอนที่ถูกใช้ลงทุนในคริปโตส่วนที่เหลือใช้จ่ายในเรื่อง ภาษีและนี่คือส่วนที่หลายคนมองข้าม การลงทุนคริปโตในช่วงนั้นอาจดูน่าสนใจ เพราะตลาดกำลังร้อนแรงแต่ก็เสี่ยงต่อการสูญเสียอย่างมหาศาล หากราคาตกฮวบเช่นเดียวกับที่หลายคนเคยประสบในช่วงตลาดคริปโตตกต่ำเมื่อไม่นานมานี้ อย่างไรก็ตามฮวังจองอึมได้ชดใช้เงินทั้งหมดคืนให้บริษัทใน 2 ครั้งคือเดือนพฤษภาคมและมิถุนายนปี 2025 หลังจากคดีนี้ถูกเผยแพร่ผ่านสื่อนักแสดงสาวได้ออกมาขอโทษต่อสาธารณชนอย่างเปิดเผยและอธิบายว่าเธอตัดสินใจนำเงินบริษัทไปลงทุนคริปโตตามคำแนะนำของคนใกล้ชิด เพื่อหวังให้บริษัทเติบโตและประสบความสำเร็จ แต่เธอยอมรับว่าการกระทำนี้เป็นความผิดพลาด เพราะเธอเข้าใจผิดคิดว่าเงินบริษัทเป็นรายได้ที่เธอหามาเอง และตอนนี้เธอรู้สึกสำนึกผิดอย่างยิ่งต่อสิ่งที่เกิดขึ้นพร้อมยืนยันว่าได้ชดใช้เงินคืนเต็มจำนวนแล้วเพื่อให้เค อาจใจง่ายขึ้นสำหรับผู้เริ่มต้นการลงทุนคริปโตอาจดูน่าตื่นเต้น แต่ต้องระวังเรื่องความเสี่ยงและกฎหมาย เพราะการใช้เงินของบริษัทเพื่อการลงทุนส่วนตัวอาจถูกมองว่าเป็นการละเมิดความไว้วางใจของผู้ถือหุ้นหรือแม้แต่ตัวเอง แต่ที่นี่คือจุดที่เรื่องเริ่มน่าสนใจและอาจก่อให้เกิดความเห็นต่าง บางคนอาจคิดว่าการตัดสินใจของศาลให้รอลงอาญานั้นยุติธรรม เพราะเธอเป็นเจ้าของบริษัทเพียงคนเดียวและได้ชดใช้เงินคืนแล้วไม่มีใครเสียหายจริงๆ แต่ในทางกลับกันมีเสียงวิจารณ์ว่าการใช้เงินบริษัทเพื่อลงทุนส่วนตัวแม้จะเป็นคริปโตก็ยังเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายและอาจส่งสัญญาณไม่ดีต่อสังคมธุรกิจ แต่ที่นี่คือจุดที่เรื่องเริ่มน่าสนใจ คุณคิดว่าถ้าเป็นบริษัทของคุณคุณจะให้อภัยหรือไม่ หรือว่าการลงทุนคริปโตในยุคนี้ยังคงเป็นความเสี่ยงที่คุ้มค่าหอรอ อือไม่ แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์สิเราอยากรู้ว่าคุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับการตัดสินใจครั้งนี้ บทความที่เกี่ยวข้อง ฮวังจองอึม ตัดสินใจยื่นขอหย่ากับสามีอีกครั้งหลังไกล่เกลี่ยจนคืนดีเมื่อปี 2021 https://www.korseries.com/wong-yung-yeum-five-dos-second-time/ ติดตามข่าวสารและสิ่งที่น่าสนใจจากเราได้ที่ Facebook Fanpage facebook.com/korseries Twitter twitter.com/korseries เว็บไซต์ korseries.com http://korseries.com/ YouTube Korseries https://bit.ly/2s1cw1y ขอความกรุณาไม่คัดลอก ดัดแปลงบทความไปโพสต์ลงในเพจสำนักข่าวอื่นรวมถึงไม่นำบทความไปอ่านลง YouTube หรือแพลตฟอร์มใดๆ โปรดช่วยแชร์เป็นลิงก์นะคะฮวังจองอึม https://www.korseries.com e 0 b 8 e 0 b 8 a 7 e 0 b 8 b 1 e 0 b 8 e 87 e 0 b 8 e 88 e 0 b 8 e 0 b 8 e 87 e 0 b 8 a 0 b 8 b 6 e 0 b 8 a 1 Korseries https://www.korseries.com/l/korseries/ จุดเริ่มต้นจากเด็กผู้หญิงที่ชอบดูซีรีส์เกาหลีและเขียนรีวิวซีรีส์บนกระดานหน้าห้องเรียนตัดสินใจเริ่มต้นเปิดทวิตเตอร์ก่อนเข้ามหาลัยและพัฒนาจนกลายมาเป็น Korseries สื่อออนไลน์ที่นำเสนอข่าวสารและสิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับวงการบันเทิงเกาหลีไม่ได้มีแค่ซีรีส์เท่านั้นแต่ยังครอบคลุมไปถึงภาพยนตร์เคป๊อปความงามการท่องเที่ยวเกาหลีหวังว่าทุกคนจะชื่นชอบคอนเทนต์ที่เรานำเสนอนะคะมีความสุข